สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ มา ลาวพัฒนาค่ะ สี่นอย ขอโทษ สี่นอยจะรีบไปลาวทำไมลาวยังไม่ถึง สี่นอยเมื่อวานนะคะสี่นอยเมื่อวานนะสี่นอยเมื่อวานได้อะไรเอ่ย ได้อะไรเอ่ยนะคะ ถ้าจะได้ก็ได้ ถ้าจะไม่ได้ก็คือไม่ได้นะคะทุกคน ถ้าจะได้ก็คือได้70อยู่ตรงนี้นะคะ07ไม่ได้ ถ้าใครไม่นั่นก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็ อันนี้ถ้าไม่วินก็คือไม่ได้ นะคะ อันนี้นี่สิ โอ้โห บ่อยากสิพากเลยนะพี่น้อง นี่มานี่เลยนะคะ39นะคะ แล้วก็ได้9ด้วยนะ ได้9บน9ล่างเลย และที่สำคัญนะ439ใช่ไหมนี่394มา3ตัวนะคะ จะจับ139มา1มา439โอ้ย สิเป็นลม อันนี้ก็ได้อยู่นะคะ ได้3ได้3นะคะ เห็นไหม ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย ใบเดียวมาสี่น้อยนะคะ
เอาเบียร์อาลีโอ3 ขวด
มาค่ะ มาค่ะ สี่น้อยมาค่ะ แต่ว่าทันแค่3น้อยนะทุกคนบอกไปแล้ว ทันแค่3น้อยนะ วิน6ตัวใช่ไหมวิน5ตัว อือฮึ วิน6ตัววิน4ตัวได้ ก็อยู่ในนี้หมดแล้วนะคะทุกคนวินอยู่ใน6ตัวนะถ้าแยกให้เฉยๆนะ อยู่ในนี้คือวินในนี้หมดแล้วนะคะ ถ้าจะเบิ้ลก็นี่เลย นี่แหละค่ะ ของเขานี่แหละ30 0 3 3 0 0 88 22นะคะ จับ3ตัวให้2หางพอ นะคะ ประมาณนี้อ่ะฮะ น้อยละน้อยนะก็ไม่พ้น01กับ27 21 70เนี่ยแล้วก็92 2 92 26อยู่อย่างเงี้ยทุกคนเอาจริงๆมาทุกวันแต่วันนี้ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะฮะ เด่น อือฮึ25เด่น25ก็21 25 28 51 54 58 21 25 28 51 54 58บีบแต่ทำไมตกใจหมด โอ้21 25 28 51 54 58 32 36 39 03 06 09ถ้าไปนะถ้าไปนะฮะวันเนี้ย วันพระยังไงก็ต้องมี0กับ9อยู่แล้ว จริงๆ จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> จริงๆเราไปได้แค่3นอยนะคะเพราะว่าเราไม่ทันแล้วนะคะนอยกิจนะนอยกิจออกแล้วนะ ณตอนนี้นะคะออกแล้วแต่ว่าไม่รู้ออกอะไรนะทุกคน จะพยายามให้มาให้เร็วที่สุดก็ทำไม่ได้ เน้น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  ขีดเส้นใต้คือเน้นนะคะทุกคน4หน่อย กิจพี่ปกติ VIP ถ้ากิจมาอะไรหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้เห็นว่าออกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้หรอกว่าออกอะไรเพราะเวลานี้คือ 4:30 แล้วนะฮะ ไปได้แต่3นอยเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ ชอบวิน ชอบวินไปวินชอบเจาะไปเจาะชอบเน้นไปเน้นชอบเด่นไปเด่น ชอบแบบไหนไปแบบนั้นนะทุกคน ชอบเด่นไปเด่นนะ อันที่หนูชอบเหรอนี่ไงหนูก็ขีดเส้นใต้ไปให้แล้วนะคะแต่ก่อนหนูก็ทำอย่างนี้แหละแล้วมีคนมาบอกว่า มันไม่ชัดพะนะเพิ่นว่า นี่แหละที่หนูชอบนะ จริงจับให้เท่านี้พอ นะฮะฮะนี่ถ้าจะเบิ้ลก็เบิ้ลประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ถ้าจะเบิ้ลก็ 330044 11 8822เพราะไม่รู้ว่าเขาจะเบิ้ลหรือเปล่าเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ว่าวันนี้ก็เป็นวันพระนะคะทุกคนนะ แต่ถ้าวันพระนะต้องมี0กับ9แน่ๆค่ะ03 06 09 92 95 98ต้องมีอยู่แล้วแต่ว่าเราไป30ค่ะ เราไปตามสูตรนะคะเราไม่ไปตาม เลขอะไรทั้งนั้นนะทุกคนประมาณนี้ขอให้โชคดีนะคะผิดถูกอย่าว่ากันนะทุกคนเฮงๆปังๆนะคะรับตังกันทุกคนค่ะ